สวัสดีค่ะ ครูเอื้อค่ะ เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Finale Academy ค่ะ เป็น acting coach เป็นครูสอนการแสดง แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็ยังเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็เป็น show director ให้กับบริษัท Dreambox จำกัดค่ะ คือจริงๆต้องบอกก่อนว่า Finale Academy อะค่ะ เราสอน Acting for Stage ซึ่งเป็นการแสดงแบบ Fundamental Acting อยู่แล้ว แล้วก็มี Acting for Camera นะคะ แล้วก็มี Acting for Musical แล้วก็พอดีว่าบังเอิญได้พบกับทีมงานของทาง Trinity เอ่อ Thailand แล้วก็ได้ไปเจอหลักสูตรตัวหนึ่งค่ะ ก็คือเป็น Acting for Screen เป็นหลักสูตรที่ทางประเทศอังกฤษได้ revise มาใหม่นะคะ เพื่อให้เข้ากับชีวิตประจำวันของผู้ที่อยากจะสอบมากขึ้น เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเป็นโลกดิจิทัล ดังนั้นเด็กๆ หรือว่าคนที่อยากจะเป็นนักแสดงเองก็ต้องทำ self tape อยู่บ่อยๆ อยู่แล้ว ซึ่งเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราสอนและสอบเด็กๆสำหรับวิชา Acting for Camera มันประจวบว่ามันพอดีกับเกณฑ์ที่ทาง Trinity ใช้ประเมินผลเด็ก เราก็เลยรู้สึกว่าเด็กๆเราก็น่าจะสอบ แล้วการที่เขาได้สอบกับระบบการสอบที่มีมาตรฐาน แล้วก็เป็นที่ยอมรับในระดับสากล มันก็น่าจะช่วยผลักดันเด็กๆ ให้เขาพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้มากขึ้นนะคะค่ะสำหรับคนที่สนใจเรียนการแสดงหรือว่าอยากจะสอบ Trinity Acting for Screen นะคะ ก็อยากให้ลองพิจารณามาเรียนที่ Finale Academy ค่ะ เพราะจริงๆ นี่เป็นความเชี่ยวชาญของ Finale Academy นะคะ เราเป็นโรงเรียนสอนการแสดง แต่เราจะไม่หยุดอยู่แค่สอนภาษาไทย แต่เราก็อยากจะสอบให้นักเรียนสอบด้วยภาษาอังกฤษเพื่อให้ได้เป็นอะไรที่มันเป็นสากลจริงๆ แล้วทุกคนก็จะได้ Certificate ที่ใช้ยื่นสอบ U ดังๆ ก็ได้ อย่างน้อยก็คือเป็นการเก็บ portfolio แล้วก็เป็นการเก็บสะสมประสบการณ์ให้กับผู้สอบเองด้วยค่ะ